พี่ออมอย่าให้หกนะคะลูก ออมพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วล้นล้น เดี๋ยวล้น มันต้องขยับ
นี่ไงเขาใส่ที่ดอกบัวแล้วก็เสียบไป
อยู่ไหน
เทียนถวายพระเป็นแหนบๆอ่ะขึ้นรถอยู่ไหนกัน ไม่ต้องเห็นพอแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อย
หาอยู่มั้ง
นี่จะอย่างนี้เหรอ
หา
งั้นแหละอย่างนั้น
หลังอะไรตามขวางแล้วจบ
งั้นแหละถูกแล้ว
นั่นแหละค่ะ ไม่เห็น
แล้วนี่ไม่สองซองอ่ะ
พี่นานั่งลูกนะ
อะไรใส่สองซองเลย
อะไรคะโอ้
ใส่มาสองซองเลย
เฮ้ยไม่ใช่หนูถ่ายแค่ซองเดียวเองนะ
แพงที่สุดของร้านร้านเจริญชัยใช้บริการ
โอ้เจริญชัย อ๋อเสาชิงช้า
ไปวางตรงนู้นเลยค่ะ
ต้องหากระดาษดูพี่ นะดูนะ ดูเหมือนเทียนมันคนละสี คงไม่เป็นไรนะ
อยู่ในกล่องเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในลังเมื่อกี้
ในโบสถ์
เพื่อให้เป็นสิริมงคล และเป็นบุญบารมีให้กับตัวเองนิมนต์นั่งเลยครับ บูชาพระ เทียนเอาตัวลูกสูง เอาตัวลูกสูง ไม่พอเอาอีกสองผืน ที่วันนี้ไม่พอ สาธุโยมช่วงนี้ นำพร้อมแล้วเรียนเชิญคณะเจ้าภาพจุดเทียนธูป ราคา7โยม สาธุ ตั้งการใช้เทปทีวีโทรทัศน์ช่วยบันทึกให้หน่อยนะเพราะว่าเป็น ภาพประวัติศาสตร์ พระองค์นี้จะอยู่ในนี้ ตราบนานเท่านานโยม และเป็นบุญบารมีที่โยมได้สร้างพระพุทธชินราช นำมาถวายให้กับวัดเขานา ที่ ได้เป็นเจ้าภาพสร้างขึ้นมาเพื่อถวายไว้ใน อุโบสถหลังนี้
โอ้แหวนติดพัดลม วางไว้เลยจับไว้เลยครับวางไว้เลย วางไว้ก็ได้ถือไว้ก็ได้ครับถือไว้ก็ได้
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
ครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะกล่าวคำถวายพระพุทธรูปตรงนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิชานาตุ มะยังพันเต อิมัง พุท
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยสนานัง
ทีครัตตัง
ทีฆรัตตัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย พระพุทธปฏิมานี้ แก่พระสงฆ์ เพื่อประโยชน์ แก่การเกิดพุทธานุสติ และเพื่อประโยชน์ เป็นเครื่องกราบไหว้ ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ อันมีบิดามารดา ของข้า
โยมที่มาประเคน ส่วนที่เหลือจับสายสิญจน์ไว้โยม สาธุ สาธุอนุโมทามิขออยู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคณะเจ้าภาพทุกท่านทุกคนโยมเก็บสายสิญจน์ อนุโมทนาโยม แล้วโยมถวายจตุปัจจัย
ไหวทุกคนนะ ค่ะ
โยมแบ่งให้ พระไตรโยมคนละอันคนละอันเดี๋ยวโยมกล่าวคำถวายสักนิดหนึ่งเมื่อกี้
ไม่ก็ ถวายองค์ริมแล้วท่านก็ส่งไป
นะ
ป้ามาลีเรียกป้ามาลีพ่อครัวป้ามาลีมา ไตผ้าไต สั่งผ้าไต อยากให้ได้ทุกคน
โยมยกขึ้นจบถวายเลยลูกสาธุ มาด้วยการโยมส่งต่อเลยนายโยมพี่มาสาธุอนุโมทนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะโยมนะ สาธุ สาธุสาธุโยมแข็งแรงร่ำรวยรั้วของชาตินะสาธุหลวงพ่อก็เคยเป็นลูก นะ สาธุเอาจับประเคนรับมันต้องใช้ผ่านหรอกลูก ลูกหนุ่มสับสนอะไรหรือเปล่า โยมก็มาเลยนะเนี่ยนะเพราะว่าถวายส่งมาเลยส่งมาส่งไวๆเลย เพราะตอนนี้เดี๋ยวโยมจะไปจัดกับข้าวอีก 4:30โยมเกือบ กล้องมายังกล้องมายัง1 2 3ได้อยู่ในโบสถ์ องค์ไหนไม่ได้นิมนต์รับประเคนมายกเคนมาส่งมา ส่งมาเลยลูก สาธุโยมสาธุอนุโมทนา เกินไหม อ๋อ องค์ไหนยังไม่ได้บอกโยมนะ ครบยังลูก แจ้งได้ยัง ได้แล้วครบแล้วโยม สาธุโยม ถูกแล้วทำอย่างนั้นถูกแล้ว โยมเดี๋ยวจะได้เตรียมเครื่องกรวดน้ำเอาโยมถวายอัฐบริขารที่อยู่ข้างๆเลยโยมโยมพี่มาถวาย โยมถวายเรือถวายของผมตรงนั้นด้วยบริวารนะโยมพี่ให้พี่เสวกถวาย ใช่ใช่ใช่นะเป็นบริวารของ
เทียนทำสาธุ
สิ่งที่เราตั้งใจถวาย
จับไม่ต้อง
ขออนุโมทนาบุญกับโยมพี่ด้วย เมื่อปีที่แล้วพี่ก็เป็นเจ้าภาพกฐินให้ เพตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา เวกา ตุมา ภาวะ ตันตรายโย สุขีติ โย พี่แจ๊คเอาถังน้ำลงไปเลยพี่แจ๊คให้หนุ่มเอาถังน้ำลงไปเลย
อ้าวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย มารวมกลุ่มถ่ายรูปหน่อย
ให้หนุ่มเอาถังน้ำลงไปเลยไปที่ศาลาเล็กเลย ไปที่ศาลาแถวนี้เลย เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวอาตมาจะต้องทำแท่นใหญ่
เอาใครจะถ่ายไปถ่ายเลย ไปกินข้าวด้วยไปถวายข้าวก่อน
เพราะว่า เดี๋ยวดับเทียนด้วยนะโยมไม่งั้นเราจะต้องบอกใหม่ข้างหลัง
เอาแจ๋วลงด้วย ไป
รวมตัว รวมแต่ตัวหัวไม่ต้อง ขยันปล่อยมุกจ้า
พนมมือด้วยครับพนมมือด้วยครับ
นั่นแหละนั่นแหละ อ้าวขออีกรูปหนึ่งอีกรูป
หวานชุดหนึ่งแล้วมะขาวชุดหนึ่ง
ที่โต๊ะเนี่ยพุทธพุทธ
มีโต๊ะนับยัง
สี่ชุดสี่ชุด
สี่ชุดลูก
ถามก่อน
เดี๋ยวไม่ที่โยมมาสวดมาโยมจุด อยู่เจ็ดจุด เพราะว่า
อันนี้ของพี่ตัดเลยแกไม่มีค่ะเลยเอาช้อนส้อมอ้าวเสือดิเสือ
ตอนทำงานไม่ถ่ายไอ้ตอนกินไม่ถ่ายถ่ายตอนทำงาน
เราเคยเจอกันที่ย่าแย้มใช่ไหมครับ
ฮะ
เราเคยเจอกันที่ย่าแย้มไหมครับ
เฮ้ยใช่นี่มา
เฮ้ยพวกเดียวกันนี่หว่าเนี่ยย่าแย้มเนี่ย
สวาขาโตภควตาธัมโม ถวายครับ วตาครับ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเตมหากัง ทีคลัตตังเหล่านี้ ให้แก่พระภิกษุสงฆ์และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี มีบิดามารดาเป็นต้น จงได้รับส่วนบุญ ซึ่งเกิดจากทานนี้
เดี๋ยวพี่เสวกก็มาถวายกับข้าว เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาเรียนเชิญมาถวายอาหารด้วยกันแต่โยมพี่ทุกคนเลยโยมพี่มาลีด้วย นะพี่ ร่วมกันมา โยมพี่ตุ๊กตาเข้าเลยมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงโยมสาธุ นะ มาโยมสาธุ แข็งแรงแข็งแรงโยมเชิญ นะ สาธุโยม
จานหน่อยจานหน่อยหนังสืออยู่มันยังเป็นถาดอ๋อจานมันถาดถาดเป็นจาน ไม่ได้ ยาก